กันแล้วบัดนี้
ตีกันมากๆเลย
อืม แมวไปบอกแม่อยู่ไสก่อ
ไปบอกอยู่แปะเคียงซักผ้าล่ะยืนซักผ้าอยู่ ไปแง้นหน้าแล้วก็ แมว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 อยู่เนี่ย บอกตั้งโดนแน่
เออ
เอ้า สิหาหมองออกลูกมันหาบ่พอบ่วะ ย่างมามาหาให้ นำก้นมา
อืมเอาตอนนั้นเห็นอันทั้งก้นมันแล้วบ่เห็นเห็นก้นมันบ่วัน
เห็น เห็นพอดีมันไปห้องบอกว่าอั่นแมวแมวแล้วบัดนี้มันก็หันแม่สิพาย่างมามันก็ เดี๋ยวบางคนมันก็มีสาย
เออ
มีสายดำดำกับอี
กำลังสิออกแล้วว่าซั่น
อืมมีหยังบูรูอยู่หม้องหม้องหีมันล่ะ
เออ ก็รกมันนั่นล่ะรก
อืมคือหยังเป็นสายดำดำก็เลยบ่เบิ่งคักบัดนี้เอ้า
อืม
สงสัยมันสินี่แล้ว
น้ำคร่ำเริ่มแตก
เออเออ
อืม
ที่พาย่างขึ้นมาก็มานำ
เป็นปานนั้นคันแมวตัวอื่นนี่หาหม้องออกแล้วเดะบ่ไปเอิ้นดอก
อืม มันออกมันเอิ้นตอนว่าสิออกไสดีจั่งซี้ล่ะ
อืม
ก็สิมาออกนำเดินจั่งซี้มันก็ออกบ่เป็นเลยมันต้อง
อืม
มันก็สิบอกว่า มัน
หม้องใดปลอดภัยติ
เออแม่นตั่ว
เอาทันพันจริงๆมันก็มาออกในตู้เสื้อผ้าได้เดะคันบ่ไปเอิ้นน่ะ
เออพอดีเอิ้น
มันย้านแม่บ่อนุญาต
อืมเอิ้นแล้วบัดนี้ไปปูให้ปูให้แล้วบ่มักมาเต้นเข้าไปในหั้นโอ๊ยแมวอย่าไปออกในหั้นเถาะเลยว่าจั่งซี้มาพี่มาพี่เลยว่าจั่งซี้
อืม ออกในกล่อง
อืม บัดนี้ก็เลย อั่นปูให้กันทรงนอนอยู่ก็เลยคิดพ้อไปหากล่องบัดนี้ จมเข้าในกล่องบัดนี้อ้าวอยู่เว้ยบัดนี้บ่แล่นหนี
อืม มีแต่ลายงามๆลายงัวน้อย
แสดงว่ามัก
อืมลายเพิ่งได้มื้ออันยังบ่ฮอดมื้ออยู่
อือ
<laughs> มันก็เลยยังบ่อ้วน
ตัวใหญ่เนาะ
อืมถือว่าถือว่ายังบ่ฮอดมื้อแล้วโตส่ำนี้แสดงว่า
อืม
ลูกไอ้ตรงคักคัก
อืม
อืม แค่ยังบ่แม่นแมวใหญ่อันมื้อสองมื้อเดะนี่ แมวสามชั่วโมงสองชั่วโมง
อืม ตอนมันออกเท่าใดวะ
มันก็กินนมบ่หยุดแม่สิบ่เมื่อยติลูก
สี่โมงห้าโมง
ร่วนตีกันแล้วบัดนี้
อืม
นอนตีกันแล้ว อืมบางเที่ยมันก็อาจจะเลี้ยงลูกดีกว่าไอ้ตองก็ได้ ให้นมตลอด
ให้อยู่ใหม่ใหม่
อืม
สิใกล้เดือนพู้นล่ะค่อยสิเบียลูก
แหม
พี่ต๋องก็เลี้ยงดีเลยล่ะ
อืมเลี้ยงดีอยู่
ต่อไปตะวันเป็นหยังบ่รำคาญ
ถ้าแต่ว่าหั้นแมวเลี้ยงดีนี่สองเดือนก็ให้นมลูกอยู่เดะ
อืม
แล้วแต่โตดอก
มันหลายตัวมันบ่มีน้ำนมติ
อืม นี่ออกขาวขาวครีมครีมนี่งาม แมวเนาะ แล้ว
ตัวกินน้อง
ไล่งัว เรามาดูพรุ่งนี้ต่อนะคะ